งได้เยอะเลยเนาะ
มันจึงเป็นการกินแบบชาวบ้าน
อะไรครับ
ได้เลย
ใส่กล้วยครับ
อ๋อตัวนี้เป็น ผักนะครับ
ผัก
ทำให้ย่อยง่าย
เด็ดลุงว่ามันปะ
ครับแต่ผมว่า
ผมจูบผม
บ่เฮาสิไอ้นี่เฮาเสียนไทยเอาไว้กัน
ครับสะอาดเนาะโอ้ยอย่าโอ้ยอย่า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 
ติดตรงนี้เนี่ยเป็นยาโด
ที่ของแพะ
ว่า
ส่วนมากแล้วชาว ส่วนมากชาวจีนชาวเวียดนามจะนิยม
ใส่เขาเนี่ยมันเป็นยาใช่ไหมใส่เขานี่
ใช่ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ อาจจะย่างหรือทำเป็น ตุ๋นยาจีนครับ
โอ้ แบบปีกล้วยด้วย น้ำไหลบ่เนี่ย เขาใส่ไฟแข็งกันเนี่ย
10% ถึง2 อาทิตย์